โอ้ มื้อนี้มีอิหยังกินแน่เนาะพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว ตื่นมายามมื้อเช้าก็ประมาณ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆ เบิ่งสิมีหยังกินแน่พี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดเบิ่ง ฟืบ โอ้ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ของแซ่บครับ อื้อหือ อันนี้ขาวๆนี่เพิ่นหมักหมักใส่ข้าวเด้อครับเด้อนี่เพิ่นทอดให้มันกรอบเพิ่นว่าเพิ่นใส่ข้าวใส่ข้าวแบบใดก่อนท่าแม่นี่ข้าวอีหยังก่อนครับนี่ข้าว ข้าวสุกบ่ครับนี่ขาวๆติดอยู่ในตัวปลาเด้อบ่แม่นตัวหนอนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือนี่แจ่วบองอื้อหือมาเดี๋ยวมาลองกินปลาทอดนะครับ พี่น้องครับ อือหือตัวนี้ปลาคอนะครับลองปลาคอบังก่อนอ่าลองปลาคอฟังเสียงกรอบบังกรอบบ่อือหือกรอบอยู่ครับพี่น้องครับข้าวเหนียว อือหือเข้ากันดีครับพี่น้องยามมื้อเช้านี่ต้องกินข้าวเหนียวกับทอดปลาเนี่ยข้าวเหนียวก็ในกล่องห่อนๆได้พี่น้อง อือหืออืมอืมอืมข้าวเหนียวบ้านเฮาเนี่ยอืมข้าวไหม้ครับพี่น้องครับเบิ่งขาวๆข้าวเหนียว อือหืออ่ะสุดยอดอีหลีพี่น้อง อืมกรอบดีครับ อืม อันนี้ก็แจ่วบองเอาจ้ำอืมอื้อหือกรอบครับพี่น้องครับ ตัวนี้ปลา น่าจะเป็นปลาสลิดครับพี่น้องครับ สลิดหน่อย อือหือกรอบมาก อืม อืมนี่ปลาคอใหญ่อืมบ่เป็นปลาคอใหญ่ปลาคอเพราะบ้านเราเอิ่นว่าพ่อเทาๆกำลังกินดีๆพี่น้อง อือหือสุดยอด เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็สิขอตัวกินแบบอร่อยอร่อยจริงๆจังๆนะพี่น้องเด้อเอาล่ะคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ